ถึงแล้วครับน้อง
อ้าวถึงแล้วครับ พี่ธวัชชัยสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พาทีมงานมาเยี่ยมชมหน่อย
โอ้ได้ได้ได้ครับเชิญขึ้นบ้านครับไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านเยี่ยมชมมาก่อนครับผม
อ่าครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้านะบ้านใหม่เหรอ
ได้ครับเชิญครับได้ครับ
โอ้
ครับ
โอเคโอเคครับไปผู้ช่วยขึ้นก่อน
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ผู้ใหญ่ที่สุด
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
ครับผมเชิญครับ
ขออนุญาตหน่อย
ครับ
เห็นว่าบ้านใหม่โอ้บ้านกำลังก่อสร้างอยู่
ครับ ครับครับเลยไม่ต้องถอดรองเท้าเลยครับผมตามสบายครับตามสบายครับ
เย็นสบายดีนะเท้าเลยวันนี้ ครับครับครับโอเค
ครับ
โอ
ตอนตอนที่แล้วยังไม่เห็นบ้านหลังนี้เลยเนี่ย
้
อ๋อก็เนี่ยครับกิจการมันเชิงจะไปเรื่อยๆครับผม
แสดงว่าเริ่มดีแล้วเนี่ยแต่ก่อนไม่มี
อ๋อ
ครับผม
บ้านเนี่ย
ครับผม
<laughs> เยี่ยม
นะแต่ก่อนผมมานี่มีแต่โรงเลี้ยงอย่างเดียว
อ๋
ครับ
ยังไม่เห็นบ้านเลย
อ
ครับ
นะครับเลยสงสัยว่าเอ้าบ้านมาจากไหน
อืม ครับ นี่ครับผมมานั่งอยู่บนบ้าน ของน้องธวัชชัยนะครับ เอ่อผมถามนิดหนึ่งว่าน้องธวัชชัยครับ
ครับผม
เป็นมายังไงถึงได้มาเลี้ยงแพะเพราะว่าเมื่อกี้ผมมากับทางธกส นั่งรถมาผ่านมาไม่มีบ้านไหนเลี้ยงแพะเลยนะ
ครับผม
มีแต่ป่ามันเนี่ย
มีแต่ป่ามันมีแต่ไร่มันเนี่ยเออมันมายังไง
ครับ เพราะ ครับผมดั้งเดิมผมก็ เป็นคนที่นี่
ครับ
ทีนี้จบจากการศึกษาแล้วก็เข้าไปอยู่ในเมือง
ครับ
ทำงานที่โรงแรม ทำไปประมาณสี่ห้าปี อันนี้โรงแรมเขาก็เลยได้ขาย ขายโรงแรมผมก็ได้กลับเข้าสู่บ้านเก่าบ้านเดิม
ลง
ภูมิลำเนาเดิมอย่างนั้นครับ
อืม ครับบ้านเกิดป่ะ
ครับผม
เออเออ
ทีนี้ก็ ทำไร่มันสำปะหลังข้าวโพดก็ปลูกครับ
อืม ครับ
ทำตอนนั้นมันก็ได้ราคาสองบาท
อืม
แต่ทำไปประมาณสักสองปี จากสองบาทก็จะเหลือประมาณบาทสามสิบหรือบาทห้าสิบต่อปีครับ
อืม
ทีนี้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง เขาเลี้ยงแพะ ผมก็ไปไปทำไร่อยู่ข้างร้านเขาอะนะครับ
ครับ
เขาก็เลยแนะนำให้ลองเลี้ยงแพะดู เขาก็แนะนำว่าปีนึงเขาก็สามารถส่งลูกเขาเรียนจบได้
อืม
เป็นปริญญาอะไรไปแบบเขามีรายได้เสริมอะครับ
อืม
ผมก็ที่แรกก็ ยังไม่ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
ก็เลย พ่อแนะนำมาอีกคนนึงเขาบอกว่า
อืม
มันเหมือนได้ไวมาก
อืม
คือหนึ่ง การจัดการกินน้อยกินไม่กินไม่มากเหมือนวัว เราก็สามารถแบบหางานอดิเรกทำได้ทำทำงานไปด้วย
อืม
เลี้ยงมันไปด้วยได้ตื่นแต่เช้าหน่อย อ่าคราวนี้ ผมก็เลยลองตัดสินใจ ลองเลี้ยงดูตามที่อาพ่อ เขาแนะนำมานะครับผมก็เลย ลองทุนเก่าที่เหลือจากทำงานโรงแรมมาห้าหกหมื่น ก็เลย ลองลองดูสักสามหมื่นก่อน สามหมื่นแรกไปซื้อมาชุดแรกก็ออกลูก ดีแล้วก็ ไปซื้อมาอีกสามหมื่น ก็ขยายโรงเรือนอีกหมื่นหนึ่งให้มันกว้างขึ้นแพะมันก็เริ่มมากสี่สิบกว่าตัวครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆคราวนี้มันก็เริ่มดีครับประมาณปีกว่าๆก็เลยมันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
อุบัติเหตุเหรออุบัติเหตุยังไงฮะ
<laughs> ก็คือความความความรู้มันน้อยครับ คือเลี้ยงไปในทางที่แบบเราไม่ได้ศึกษาพวกพวกเรื่องหนึ่งการรักษาการดูแลโรคหรือว่าต่างๆครับ เราเลี้ยงด้วยความอยากได้
อืม
ลืมศึกษาในด้านนี้ครับ
อืม
คือเห็นเขาเลี้ยงมันมันเหมือนจะได้เร็วเราก็รีบกระตือรือร้นไปแบบไปเก็บไปซื้อมาอย่างรวดเร็วลืมลืมลืมนึกถึงเรื่องนี้
ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไม่ได้ศึกษามาก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ประมาณปีกว่าๆครับ
อืม
พอเข้าครึ่งปีหลังครับ
อืม
มันเกิดเป็นโรคโรคเอ่อโรคแท้งนะครับ เพราะว่ากรมปศุสัตว์เขาแจ้งนะครับ แท้งติดต่อครับ ทีนี้มันก็เลยเกิด ผมเสียใจนะครับ เพราะว่ามันลงทุนไปเยอะแล้วครับ
อืมอืม
ทีนี้กรมปศุสัตว์ของอนามัยไอ้ทางกรมปศุสัตว์เขาบอกให้ ให้ทำลายสัตว์ใจหายเหมือนกันครับ
อืมอืม
<laughs> ทำลายทิ้งทั้งหมดเลย ใช่ครับ เพราะว่าแพะสี่สิบกว่าแม่ เงินทุนหกหมื่นกว่าครับ
อืม
มันก็นึกเสียดายใจหายแวบไปแบบพักใหญ่
อืม
เขาก็ให้ทำลายผมก็ได้ทำลาย ก็หยุดอีกปีกว่าครับ ไปทำไร่อีกแล้ว กลับสู่ที่เดิมอีกแล้วครับ
โอ้
ครับผม
คือแพะทำลายหมดเลย
ครับ
ที่ว่ามันตายใช่ไหมทำลายเนี่ย
คือมันออกมาใช่พี่มันออกมาสมมุติแพะยี่สิบกว่าแม่หรือสามสิบแม่เนี่ย
โรคแท้ง
ภายในสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ออกทุกอาทิตย์
อืม
อาทิตย์ละสองตัวสามตัว ออกติดกันติดกันติดกันคือยี่สิบกว่าแม่นี่ หลุดหมดเลยครับ
ลูกมันตาย
ใช่ครับ แต่แม่ไม่เป็นไร
อืมแม่ไม่เป็นไร
แม่ไม่เป็นไร แม่แข็งแรงดีอะไรดีหมดครับ
แล้วแล้วกรมปศุสัตว์ลงความเห็นว่าเป็นโรคอะไรนะ
โรคแท้งติดต่อครับ
โรคแท้งติดต่อ
ครับ
อาการเริ่มแรกมันโรคแท้งเนี่ยมันเป็นยังไง
มันมันไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นครับ ท้องปกติภายในสามเดือนเนี่ย
อืม อืม
หรือว่าท้องอ่อนๆสองเดือน ลูกออกมาประมาณข้อมือเราแขนเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
ไม่มีขน
ไม่มีขน
ใช่ ถ้าแพะสมบูรณ์ปกตินี่จะมีขนออกมา ครั้งแรกที่มันออกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก
ไม่ได้เอะใจเพราะว่าไม่มีความรู้ตรงนี้มาก่อน
เพราะว่า ใช่ผมนึกว่ามันชนกันหรือว่ามันตกที่ร้านแบบที่นอนมันเงี้ย
อืม อ๋อครั้งแรก
ใช่ใช่ครับครั้งแรก
อืม
ก็เลย ที่มันแท้งครั้งแรกห้าแม่ผมก็ยังไม่เอะใจอะไรมาก
อืม
พออีกอาทิตย์หลังอีกห้าแม่ผมก็เลยไม่ไม่ไหวแล้วก็ลองเข้าดูใน Google ดูเน็ตดูว่ามันเป็นโรคอะไรมั่งอะไรมั่งศึกษาดูก็เลย
อืม
ได้เข้าไปหาที่กรมปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์เขาก็เลยได้ ส่งตัวแทนมาเจาะ
อืม
เลือด ของ
ครับ
ของสัตว์เนี่ยไปตรวจเลือดที่ขอนแก่น
อ่า
อ่าครับสองเดือน ถึงจะรู้ผลครับ
โอ
ครั้บ เอ้ยไม่ใช่ครับสุรินทร์ครับขอโทษทีเจาะที่สุรินทร์ครับสุรินทร์ว่าศูนย์ที่ตรวจอยู่ที่นั่นครับที่สุรินทร์สองเดือนรู้ผล
ถึง ครับ
พอรู้ผลปุ๊บ ตัวผมก็ต้องไปตรวจโรคเหมือนกันเจาะเลือดคนด้วย
อืม ก็เลือดคนด้วย
แสดงว่ามันโรคมันสามารถติดต่อสู่คนได้
ได้เมือกมันที่มันออกลูกครับ
สัมผัส อ๋อเขา
ตอนตอน
ใช่ครับ
พูดให้เขาหาสาเหตุ
ใช่ครับ
ว่าโรคไอ้เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง
ครับ อ่าอาการของมันที่สู่คนนะครับ
อ่า ครับ
นอนกลางคืนเหงื่อจะมาก อ่าประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยต้องรีบอาบน้ำมันจะหนาวสั่นสะบั้น
อ
ทั้งตัวแล้วแต่ถ้าอาบน้ำแล้วก็คือไม่เป็นไรแต่ตอนคืนจะมีแบบเหงื่อออกด้านหลังเนี่ยออกเยอะ
ืม ครับ
เหงื่อขุมขนออกออกผิดปกติเหมือนไม่เหมือนทั่วไปครับ
แต่แต่เราไม่ได้มีอาการพวกนั้นใช่ไหม
อืม
คือหายไปแล้วครับคือบำบัดครับบำบัดคือหนึ่ง มันมันไม่มันไม่ใช่ไม่หายครับคือมันหายโดยโดยที่เราต้องออกกำลังกายหนึ่งเล่นกีฬาครับเขาก็มียาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะมาให้กินครับ
ครับ
อ่าแล้วก็บำบัดร่างกายเราเช่นหนึ่ง
ก็คือดูแลสุขภาพตัวเอง
ใช่ครับครับ
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วเขาให้ทำลายผมก็ทำลาย พอทำลายเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่เหลือทุนแล้วครับ ก็หันสู่เข้ามาหาป่ามันเหมือนเดิม
กลับมาทำไร่เหมือนเดิม
<laughs> กลับมาทำไร่มันเหมือนเดิม
ครับ กลับมาทำไร่มันเหมือนเดิมครับ
ครับ อืม
ครับ ก็ทำไป ปีแรกก็ราคาสองบาท สองสองบาทสามสิบ
อืม
มันรวมสองบาทถ้ามันเปอร์เซ็นต์ก็สองบาทสามสิบ สองบาทห้าสิบ แต่มาระยะหลังๆเนี่ยครับ ไม่ค่อยสู้ดี ค่าเช่าก็แพง แล้วก็ หนึ่งค่าเช่าสองค่าไถค่าปลูก ค่าปุ๋ยรองพื้นอิปาถะครับที่ที่เราจะต้องลงทุนคือคือเราต้องการผลผลิตได้ให้ได้เยอะ
ครับ
ผมก็เลยคิดกับพ่อใหม่อีกว่าเราจะเลี้ยงแพะอีกไหม
อืมอืมอืม
แต่
จะเริ่มต้นใหม่
ใช่ครับ พ่อก็เลยบอก เราจะไปซื้อที่ไหนที่มันปลอดโรค อ่าทุนเราก็ไม่มีด้วย
อืม
ครับทุนเราก็ไม่มีครับเพราะว่าเราลงมาอยู่ในมันหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ครับทุนมันลงมาอยู่ในมันหมดแล้ว ผมก็เลย คิดไปคิดมาก็เลยลองไปปรึกษาพี่ที่ธกสดูอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมตอนแรก ทุนไปกับมันหมด
ไปหมดเลยครับ
ไปกับมันเลย
ไปเลยครับพี่
ไปกับมันสมชื่อนะ
<laughs> ทีนี้ทีนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน
<laughs> ไม่รู้แล้วครับพี่
ก็เลยนึกถึงว่าธกส
ครับใช่ครับเพราะว่าแม่เป็นลูกค้าอยู่แต่ครับผม
อ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของธกสมานั่งอยู่วันนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ถือว่ามาเยี่ยมเยี่ยม
ใช่
กิจการของน้องเขานะ
ครับผมครับ
เกษตรกรลูกค้าเรา
ครับ
ครับแล้วยังไงไปเจรจากับธกสเหรอ
ครั้งแรกก็กล้าๆกลัวๆนะครับเพราะว่า
<laughs> เอาเรื่องจริงเลยเอาเรื่องจริงเลย
<laughs> ไม่รู้ ใช่ใช่ครับกล้าๆกลัวๆไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่กล้าครับ
คือไม่เคยไปกู้มาก่อนไม่เคยไปขอสินเชื่อมาก่อน
ไม่เคยครับไม่เคยครับไม่เคยครับ
ในชีวิต
ครับไม่เคยครับ
อืม
ก็เลยพี่เขาก็ยัง ลองดูก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นโครงการใหม่ๆแบบว่ามันยังไม่มีใครมีแบบเสนอโครงการอย่างนี้มาครับ
อืม ครับ มาทำการเสนอ
ใช่ใช่ครับก็ลองดูครับพี่เขาก็ให้อนุมัติมาก็ ดีใจครับ
อ่าตอนนั้นตอนนั้นเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนอนุมัติเนี่ย
ครับ
เขียนโครงการไปว่ายังไงพอเราไปเจอใครยังไงตอนแรก
เจอพี่
ธกส พี่คนไหน
พี่ปาจิตครับครับ
นี่พี่คนนี้เลยนะโอ้ยืดเลยนะ
ครับ
ยืดเลยนะครับ
<laughs> ยืดเลยยืดเลยยืดเลย
พี่ประสิทธิ์ครับ
ครับ
เออครับผม
ครับผม
ทีนี้ทีนี้ไปเจอพี่คนนี้
ครับพี่ก็แกก็
พี่คนนี้ก็แนะนำยังไง
ครับเขาให้แนะนำให้เขียนโครงการในการจัดการเลี้ยงเราจะต้องใช้อะไรมั่งหนึ่งโรงเรือน
อืม
เอ่อสัตว์หรืออาหาร เครื่องพวกยาพวกการจัดการของในฟาร์มเนี่ยมันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับเราต้องอันดับแรกคือจะต้องทำอะไรก่อนครับโรงเรือนหรือว่าแพะก่อนหรือว่าพื้นที่ก่อนอย่างเงี้ยครับเราเขาให้เขียนโครงการมาให้ครับนั่น
อ่า อื ม ไปไปครั้งแรกไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยครับแต่ว่า
คือ
คือแล้ว
ด้วยความว่าจำเป็น
ใช่
ก็เลยต้องไป
คือเราใช่ครับเราอยากเลี้ยงอีกอ่ะครับ
เอออยากเลี้ยงอีกรอบคิดถึงแป๊ะ
ครับ
ก็ก็แนะนำไปนะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าแนะนำยังไงบ้าง
ครับ ว่าในส่วนของอ่าโครงการที่จะนำมาเสนอเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อืม
นะค่าใช้จ่ายเอ่ยค่าลงทุนนะครับในการทำโรงเรือนหรือว่าอ่าซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม อืม
ใช่
หรือในส่วนของอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับก็ต้องเขียนรายละเอียดมานะครับ
อืม อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาขอกู้เงินเนี่ยโดย
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ตามหลักธนาคาร
โดยอ่าธนาคารก็ไม่รู้เอาลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ่า ใช่ครับ
นะครับก็ต้องให้ลูกค้าเสนอมาก่อน
อ๋อ แนะนำแบบพื้นๆใช่ไหมว่าเออเขียนมาว่าต้องใช้ค่า
อ่าพื้นๆมาก่อนนะครับ
ครับ
อะไรบ้าง
ครับ
โอ้ครับแบบนี้เลย
ครับ
ครับเพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าธนาคารจะได้พิจารณาว่าอ่าโครงการเข้าเงื่อนไขอะไรบ้าง
แล้ว แล้วก็ อืม
ครับ
ครับโอ
นะครับ
ครับ
จะได้เสน้อสินเชื่อให้ถูกนะครับ
โอ
ค้รับผม
เหมือนว่าพูดคุยกันก่อน
ใช่ครับครับผม
อ่าพูดคุยกันก่อน
ประมาณนี้
ครับ
แล้วแล้วนานไหมพอแนะนำไปไปไปเขียนมา
ก็ ทีแรกกลับมาก็คิดว่า ถ้าเราเขียนไปมันจะผ่านหรือเปล่าเพราะมันไม่มีใครเคยทำ
อืม อืม
ทีนี้กลับมาคุยกับกับแม่เขาแม่เขาก็แนะนำเพราะ ในด้านการเกษตรหรือการเลี้ยงพวกสัตว์พวกพวกเนี้ยพวกพืชพวกผลเนี่ยเขาสนับสนุนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
ก็เลย แกก็แนะนำมาดีอ่ะผมก็ลองเขียนร่างไป ก็คิดนานเหมือนกันครับไม่รู้จะ
<laughs> ไม่รู้จะเขียนยังไง
จะเริ่มยังไง เพราะว่ามันไม่เคย
ไม่เคยเขียน
<laughs> ใช่ไม่เคย
โครงการใหม่ๆนะ
เขียนไม่ถูกกันไม่รู้จะเริ่มยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ นั่งนึกโอ้โหแล้วค่าใช้จ่ายโรงเรือนเราไม่เคยทำแบบแบบโรงเรือนใหญ่ๆแบบว่า
เออ
ครับ
อ่าผมเคยทำแต่ราคาแบบหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องเขียนโครงการไปให้ได้พร้อมโรงเรือนแบบแบบ
อืม
กึ่งมาตรฐานนะครับถึงจะแบบได้เงินอนุมัติมาก็นั่งคิดนั่งนึกหลายวันเหมือนกันครับกว่าจะได้ไปเสนอพี่เขา
อืม ฝ่ายจะไปเสนอ
ใช่ครับ
หลายหน้าไหมเขียนไม่หลายหน้าไหม
หกข้อ
หกข้อตามที่เขาแนะนำมา
หกข้อครับ ใช่แล้วก็ต้องอธิบายไปด้วย
อ๋อว่าทำได้ไม่ได้ยังไง
ครับอธิบายหมายความว่าคือหนึ่งโรงเรือนนี่เราจะต้องใช้แบบ ยกสูงหรือว่าพื้นต่ำหรือว่าเราจะต้องใช้ไม้แบบไหนที่โรงเรือนของแพะครับ
อืมอืมอืม
อ่าก็ก็ต้องอธิบายไปครับเพราะว่ามันจะต้องเป็นจำนวนตัวเงินออกมาในขั้นตอนขั้นตอนนะครับ
นี่ อ่า ให้ให้เห็นภาพพูดง่ายๆนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ว่าเราจะทำอะไรเอาเงินไปทำอะไรครับผม
ใช่ครับ
ทีนี้พอไปยื่นส่งปั๊บก็ไปที่กคส
ครับผมครับ
ใช่ไหม อ่าตรงนี้ถามนิดหนึ่งถามผู้ช่วยหรือว่าน้องดีถามผู้ช่วยใช่ไหมว่าหลักเกณฑ์อนุมัติตรงนี้เนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับอะไรยังไงบ้างครับต้องดูยังไงบ้าง
คือสำหรับลูกค้า
รายเนี้ย
รายนี้นะฮะ
อ่า
ครับ
ไปเสนอโครงการครั้งแรกนะก็
ครับครับ
ก็เป็นโครงการ
ครั้งแรกเลยครับใช่ครับ
ใหม่ๆนะ นะครับซึ่ง
อ่า
ก็สอดคล้องกับ พันธกิจของธกสพอดีนะครับว่า
ครับครับ
ธนาคารเนี่ยมุ่งสนับสนุนสินเชื่อที่เป็นลักษณะ smart farmer นะครับ
อืมอืม
ลูกค้าที่ทำเกษตรมีการปรับเปลี่ยนมีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยธนาคารก็สนับสนุนนะครับซึ่งทางนี้ไปเสนอโครงการแพะใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
น้องผู้เสือก็วิเคราะห์ สินเชื่อเบื้องต้นนะครับ
อ่าอ่า
ครับ
ก็โอเคนะทั้งมีรายได้มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
มีความสามารถในการชำระหนี้นะครับ
ครับ
มี character นะ
ครับ
อ่ามี character มี character
บุคลิกลักษณะที่ character ดีนะวิเคราะห์
อัตลักษณ์ของบุคลิกของตัวเอง
ครับครับ
อ่าก็
มีความตั้งใจนะครับแล้วก็ครับแล้วก็มี
มีความตั้งใจอย่างที่เห็น
ครับ
ประสบการณ์
ครับ
นะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์นะครับจากที่คุยมาถูก
ครับ ครับ
อ๋อ
ไหม
ครับ
ใช่ใช่มีเคย
เคยมี
ครับผม
มีประสบการณ์
ประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะแต่ว่าอาจจะประสบปัญหาใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
ก็เลย
ก็เลยผ่าน
ธนาคารก็สนับสนุนสินเชื่อให้
ครับ
นะครับ
ก็เรียกสินเชื่อตอนนั้นเรียกสินเชื่ออะไรครับ
สินเชื่อ New Gen Hug
ครับนิวจินครับ
ก็เป็นสินเชื่อที่สนับสนุนให้กับ
ผม
น้อง
ธวัชชัยครับ
น้องธวัชชัยนะก็เป็นสินเชื่อโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดนะครับ
ครับ ครับ
อัตราดอกเบี้ยก็ เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ
ครับครับ
ก็ประมาณหกบาท หกจุดแปดเจ็ดห้า
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ครับผม
ดี
ก็ได้มาทำโครงการ
ครับดี
ที่เห็นอยู่นี้นะครับ
ครับ
แล้วอ้าวถามน้องธวัชชัยเลย
ครับ
ในฐานะผมเป็นสื่อนะ
ครับผม
ถามนิดนึงว่าพอได้รับอนุมัติเงินตามที่ต้องการแล้วรู้สึกยังไงบ้างในวินาทีแรกเลยที่รู้ทราบข่าว
โล่ง โล่งครับโล่งมากๆคือมันเหมือนเราจะทำ ที่เราคิดไว้แล้วก็ อย่างมันสำปะหลังเนี่ย เราลงที่ไรก็สมมุติเราลงไปแล้ว ก็ต้องเอากลับมาลงใหม่ครับ
อืมครับ
แต่สิ่งเนี้ยเราลงแรงมันก็ได้ผลผลิตจากลูกมันเราก็ค่อยพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราคือลงทีเดียวไม่ได้ต้องลงหลายทีอ่า
อืมอืม
อ่าแต่มันนี่ลงแล้วกู้อีกแล้วก็ต้องลงไปอีกครับ
โอ้ลงทุนหลายทอดหลายรอบแล้ว
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
หลายรอบอันนี้ลงทุนรอบเดียวก็คืออาศัยหวังผลจากลูกของมัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ แพะก็ไม่มีอะไรมากมายครับถ้าเรารู้จักการจัดการของมันคือหนึ่ง ของที่มันชอบก็คือหนึ่งกินกระถิน กระถินหรือว่าพวกข้าวโพดหมัก พวกอาหารเป็นเม็ดพวกข้าวโพดเม็ดพวกนี้ชอบกินเพราะชอบกินพวกอาหารชนิดพวกนี้กระถินโปรตีนสูงครับ ถ้าทำข้าวโพดเป็นข้าวโพดไซเลจหมายถึงข้าวโพดหมักมันก็ก็ดีครับการจัดการก็ง่ายหนึ่งเราไม่ต้องมาขนกระถินออก ขนเข้าแล้วก็ขนออก วันหนึ่งก็ต้องขนหลายทีครับอ่าครับ หมายถึงพวกที่เขามีแบบต้นทุนหนาๆครับอย่างอย่างเรานี่คือคือเริ่มจากน้อยก่อนครับ การจัดการเรายัง <laughs> พื้นฐานเล็กๆอยู่ครับยังไม่ถึงกับฟาร์มใหญ่ๆเขาครับเราก็ต้องตื่นแต่เช้า คือหนึ่งอันดับแรกก็ต้องมาดูแพะตื่นแต่เช้าแพะเป็นอะไรบ้างขี้ไหลท้องเสีย ปัดกวาดทำความสะอาด เป็นหวัดน้ำมูกไหลอะไรบ้างไหมก่อนที่จะไปตัดกระถินมาให้นะครับคือเราต้องสำรวจพวกนี้ให้เรียบร้อยเก็บกวาดแล้วก็ไปไปตัดกระถินมาให้เขา หรือเรามีอาหารพวกข้าวโพดหมักไซเลจพวกนี้ก็ประหยัดต้นทุนเราไปอีกนิดนึง เฉพาะคนที่ไม่ซื้อครับที่มีข้าวโพด ต้นพันธุ์เองที่ไม่ต้องลงทุนไปซื้อเป็นข้าวโพดหมักไซเลจมาหมักให้กินอะไรอย่างเงี้ยครับ ของผมนี่คือเอาแบบลูกทุ่งเลยครับ กระถินล้วนๆครับคือหาง่ายหน้าฝนครับ มันก็ ไม่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด แพะ เขาก็มีเจ็บมีไข้เหมือนคนเรานะครับอากาศร้อนอากาศหนาวก็ไข้ยุงเยอะก็เป็นไข้ไม่สบายเหมือนกันยิ่งหน้าฝนยิ่งลำบากครับเพราะว่า ช่วงหน้าฝนนี่มันยุงเยอะไหนจะเป็นหวัดเรื่องหวัดนี่ไม่ได้เลยครับอันตรายครับ หวัดปอดบวมพวกนี้ครับ ยากครับยากยากกับการดูแลฮะ ถ้า <coughs> แบบถ้าเราทำคอกให้มันแบบมาตรฐานหน่อยมันก็จะโอเคครับให้มันมิดชิดกว่านิดนึงมีมุ้งครอบกันยุงแต่มันก็ ยังยังยังเข้าได้นิดหน่อยเราก็ถือว่าโอเค อย่างผมนี่ก็ ปัดกวาดกลางคืนก็ก่อไฟ ติดหลอดไฟกันแมลงไล่ยุงให้ครับ ก็ได้ประทังไปนิดนึง <laughs> ครับ สามารถผมก็มือใหม่นะครับ ไม่ใช่จะเก่ง หรือว่าไม่ใช่เชี่ยวชาญเหมือนคนที่เขาเลี้ยงมีประสบการณ์ ผมก็เพิ่งได้เลี้ยงก็อายุการเลี้ยงน้อย แต่ก็มีประสบการณ์พื้นหลังคือเจ็บปวดมาเยอะเหมือนกันครับ อันสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงก็อันดับแรกเลยนะครับ ทำโรงเรือน ให้แบบมิดชิดนิดนึง แล้วก็ ก่อนที่จะไปเลือกแพะซื้อแพะนะครับ ผมแนะนำนิดนึงขอให้ทุกท่าน ขอดูใบตรวจโรคแพะสำคัญมากครับ เรื่องนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีใบตรวจเลือดตรวจเลือดเลยนี่ขอให้เขาตรวจ สคให้ครับ เราจะได้แบบอุ่นใจไปนิดนึง คือแพะนี่ไม่ใช่จะไม่มีโรคครับ เพราะว่าหัวใจของมันก็คือ ถ้าเราซื้อมาปุ๊บ มาแท้งหรือว่า มาป่วยมาอะไรเนี่ย มือใหม่เนี่ยมันก็จะแบบถดถอยท้อคือไปไม่ไหวนะครับ คือต้นทุนมันก็ไปกับอันนั้นใช่ไหมครับ ผมเนี่ย ท้อมาทีนึงนะครับ คือเป็นโรค ที่มือใหม่เนี่ยคือไม่รู้รู้แต่ว่าอยากได้ แต่ไม่รู้ประสบการณ์คนที่เขาเลี้ยงมา อันดับแรกคือขอดูใบตรวจเลือด หรือว่าผลเลือดของเขา หรือเราขอตรวจสคก็คือตรวจเลือดเขาแหละครับ ขอตรวจเลือดที่เราจะไปซื้อแพะเขาอะ ทีนี้ถ้ามีผลเลือดแล้วเราก็อุ่นใจไปอีกขั้นตอนหนึ่งหัวใจของมันคือหนึ่งแพะจะต้องมีการตรวจเลือดตรวจโรคทุกประจำปีครับ หัวใจของมันคือเราจะได้รู้สุขภาพของแพะเป็นยังไงมั่ง มีกรมปศุสัตว์เข้ามาดูแล มีให้ความด้านการรักษาดูแลต่างๆ เช่น แพะเป็นหวัดเป็นไข้เป็นฝีเป็นพยาธิเราจะเขาจะแนะนำเลยหนึ่งเขาจะ แบบบอกวิธีการรักษาหนึ่งแพะเป็นพยาธิแล้วก็แบกตาดู หรือว่าดูช่วงถ้าเป็นเป็นไข้ใช้ประหลอดวัดที่ก้นเหน็บเข้าไปที่ทวารหนักความเอ่อเป็นไข้ความร้อนมันก็ไอแบบ ไอไข้มันก็จะขึ้นตามเหมือนเราวัดไข้คนเราเนี่ยครับ ก็ขอฝากมือใหม่ที่แบบอยากเลี้ยง หรือว่าอยากทดลองดูก็ หรือว่าผู้ใดที่เลี้ยงไปแล้วเกิดความท้ออย่าเพิ่งท้อครับ สู้กันไปเรื่อยๆครับ <laughs> ครับผม แพะผมก็เลี้ยงแพะพื้นเมืองทั่วไปครับ ไม่ได้สวย หรือว่า ก็ เลี้ยงแบบ เศรษฐกิจคือแพะเนื้อก็เลี้ยงตามสายพันธุ์พื้นเมืองทั่วไป อย่างท่านใดที่อยากดูแพะที่ เอ่อมีราคาหน่อย หรือว่าแพะรูปร่างจะสวย สวยขึ้นมาหน่อยก็ราคาจะสูงหน่อยนะครับ ก็สังเกตดูได้ตรงที่ว่า มันมีหลายสายพันธุ์พันธุ์บอต่างๆนะครับคือรสนิยมบ้านเราก็คือพันธุ์บอครับพันธุ์บอจะนิยมคือคอแดงหน้าลาดสีขาวเตี้ยล่ำครับอ่ายาวช่วงขาเตี้ยหน้าอกกว้าง มองง่ายๆก็คือทรงคล้ายๆหมาพิทบูครับอ่าทรงของเขาจะเป็นทรงนั้นครับ แต่ราคาจะสูงหน่อยถ้าพื้นเมืองไปก็ราคาย่อมเยาก็จับหยิบต้องได้ราคานั้นคือคือต้นทุนเราก็สูงขึ้น แต่ ท่านใดมีทุนหนาก็สามารถเลี้ยงได้คือสามารถขายสายพันธุ์หรือว่าเน้นด้านการสายขายสายพันธุ์ถ้าอย่างผมนี่จะเป็นการขายแพะเนื้อครับยังไม่เน้นขายสายพันธุ์กำลัง หาประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็เน้นก็อยากขายสายพันธุ์ด้วยแต่ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ แพะแพะที่พวกพ่อค้าที่จะไม่เอาเลยก็คือหนึ่งแพะขาหัก สองไม่ครบอาการของเหมือนคนเราสามสิบสองครับจะมีการชำรุดหรือว่าแข้งขาหักหูกิวตาบอดพวกนี้ราคาตกลงมาวูบวูบเลยครับเพราะว่าเขาต้องการไปแพะพวกนี้ต้องการไปครบสามสิบสองหนึ่งเราไม่รู้ว่าทางอิสลามหรือว่า พวกแขกพวกอะไรเขาเอาไปบูชาเขาต้องการทำแบบที่แบบ คืออาการครบสามสิบสองอ่ะเขาต้องไปทำพิธีก่อนก่อนที่จะฆ่าอ่าอย่างอย่างเช่นพวกที่ไปอย่างธรรมดาราคามันก็จะปกติคือร้อยสี่ ร้อยยี่ ร้อยสามปกติตามพื้นที่ทั่วไปที่เขาขายกันครับ แต่ถ้าไม่ครบไม่ครบนี่รับรองได้ได้เลยว่าราคาตกแน่นอนคือ ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับอยากได้หนึ่งราคาเนื้ออยู่ราคาพื้นฐานปกติ ขายสายพันธุ์ได้มั่งนะครับคือไม่มากดราคากันมากหรือว่ากินกันนิดหน่อยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับคือตามแบบรูปแบบของพ่อค้าคนกลางทั่วไปก็จะมากดเราเรื่องหนึ่งพ่อค้าคนกลางไม่ได้มีแค่คนเดียวครับเราก็ต้องดูทั่วๆอันดับแรกคนแรกเขาจะเข้ามาเลยคือหนึ่งร้อยสิบห้า เราก็ฟังไว้ก่อนครับ เราก็มี <coughs> เบอร์โทรทั่วไปนะครับ มันไม่ใช่แบบ พ่อค้าประจำครับต่างคนก็ต่างพื้นที่จะมีร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าแล้วแต่พื้นที่ทั่วไปที่อยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าอยู่ไกลอยู่ลึกก็เข้าไปลึกก็ราคาจะถดถอยลงมาหน่อยจากร้อยสิบก็เหลือร้อยห้าจากร้อยยี่ก็เหลือร้อยสิบห้าก็ลดลงมาเรื่อยครับตามระยะการใช้จ่ายของพ่อค้าคนกลางเขาครับ แต่ถ้าเราจะเน้นขายแบบเป๊ะๆมันเราไม่ใช่พ่อค้าคนกลางหรือว่าหนึ่งเราต้องติดต่อติดต่อการตลาดด้วยตัวเองครับ ครับฟาร์มผมอยู่ที่โชคชัยนะครับตำบลพลับพลาจังหวัดนครราชสีมาครับ เอ่อเป็นฟาร์มเล็กๆครับไม่ใช่ฟาร์มใหญ่ฟาร์มโตหรือว่าแพะก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรมากครับเป็นฟาร์มธรรมดาแพะพื้นเมืองทั่วไปครับก็สะสมจาก ขี้เหร่ไปหาสวยมั่งก็มีพันธุ์ลูกผสมหนึ่งก็มีแองโกบอนิดหน่อยแล้วก็มีพ่อพันธุ์ อ่าบอไม่สวยมากก็มีชามี่ทั่วไปครับผม ต่างสายพันธุ์ก็ลองมาผสมกันดูครับจะได้แบบรูปรูปลักษณ์มาแบบไหนก็อยากลองเอาชามี่
สอธวัชชัยฟาร์มเฮ้